ยังเตอร์แมนเป็นยังไงเหรอคะพี่แก้วพี่สุทธิ
ก็เป็นสุภาพบุรุษนะสิจ๊ะ
น้องแล้วก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะ
<laughs> หมายถึงผู้ชายที่คอยช่วยเหลือผู้หญิง เด็ก คนชรา หรือว่าคนที่อ่อนแอกว่า แล้วก็ยังมีมารยาทดีอีกด้วย
เหมือนซุปเปอร์ฮีโร่เหรอคะ
อืม จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าไม่มีความสามารถพิเศษอะไร ขอแค่มีน้ำใจก็พอ
แต่ถ้าทางเอกอ่ะเขาจะไม่มีอะไรเหมือนที่พี่สุทธิว่าสักอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีน้ำใจ มีมารยาทหรือว่าความสามารถพิเศษตรงไหนเลย
อืม งั้นก็เป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้ หรือเป็นเพื่อนที่ไม่น่าคบ นอกเสียจากว่า
อะไรเหรอคะ
เขาจะมีเหตุผลอะไรที่พอฟังได้เท่านั้น